เฮ้นาย ใช่แล้วนายนั่นแหละ เคยสงสัยไหมว่าปากกาควงถูกๆที่ขายในเน็ตมันควงดีหรือเปล่า วันนี้ครับผมปอน Enkronidus เลยได้ซื้อมาลองให้กับทุกคนแล้วครับในซีรีส์ Cheap Mods Short Review โดยให้คะแนนจากหน้าตาคุณภาพงานดีไซน์ แล้วก็ควงดีไหม ในความคิดเห็นของผมเองครับ ก่อนที่จะมาหารเฉลี่ยเป็นคะแนนเต็ม ห้า ครับ ก่อนอื่นครับถ้าคุณสนใจการควงปากกาคุณสามารถกดติดตามได้เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปสอนควงปากการวมไปถึงคลิปสอนเล่นโยโย่ครับที่คุณสามารถฝึกตามแล้วก็เอาไปโชว์เพื่อนๆได้ก่อนใคร ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยครับ วันนี้ครับผมมารีวิวปากกาควงหัวหนามนะครับ ราคาประมาณ สิบห้า บาท สำหรับหน้าตาก็แปลกดีครับ แปลกตรงที่หัวมันมีหนาม แต่ที่เหลือก็ดูเรียบง่ายไปหน่อยนะครับ ให้ไป สองเต็มห้าครับ สำหรับเรื่องดีไซน์ก็คงพอดูกันออกนะครับว่า body เล็กแล้วก็หัวใหญ่ขนาดนี้เนี่ยแถมมีหนามอีกต่างหากทำให้ทำท่าปลายปากกาได้ยากครับ แถมควงแล้วก็จะรู้สึกเกะกะได้อีกต่างหากให้ไป หนึ่งจุดห้า เต็ม ห้า ครับ คุณภาพงานนะครับก็ค่อนข้างปานกลางแล้วก็สมราคาครับ ให้ไปที่ สองจุดห้า เต็ม ห้า สำหรับการควงครับจัดว่าเป็นปากกาที่ข้อดีของมันครับคือมีความรู้สึกในการควงที่น่าสนใจครับ body ปากกาจะความรู้สึกคล้ายๆไอ้พวกดินสอสมัยก่อนที่ถอดหัวดินสอออกมาได้แล้วก็ยัดก้นเพื่อดันหัวดินสออันใหม่ออกมานะครับไม่รู้สมัยนี้ยังมีกันอยู่เปล่า หรือว่าจะคล้ายๆประมาณว่า body ปากกาพลาสติกลายการ์ตูนทั่วๆไปตามร้านขายปากกาแท่งละห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งบางคนแบบผมนะครับก็อาจจะชอบในบางอารมณ์แต่ถ้าเกิดพูดถึงความสามารถจริงๆของมันเนี่ยจัดว่าไม่ค่อยดีครับเพราะว่า body เล็กแล้วก็ฝาใหญ่เกะกะทำให้ควงได้ไม่ค่อยดีนัก body ก็แข็งนะครับ แต่ก็อันนี้ยังดีที่ไม่เปราะนะครับควงๆตกๆมาเกือบชั่วโมงก็ยังครบ สามสิบสอง อยู่ ความสามารถในการควงนะครับของแท่งนี้ให้ไป สองเต็มห้าครับ ดังนั้นนะครับคะแนนเฉลี่ยของแท่งนี้อยู่ที่ สองเต็มห้า เป็นแท่งที่บางคนอาจจะชอบแล้วก็ รองรับท่าได้ไม่เยอะมากนะครับเอาไว้ควงสนุกๆมากกว่า อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ติดตามด้วยนะครับแล้วพบกันในคลิปหน้าครับผม